อก หลวงพ่อหนูจำได้ว่าหลวงพ่อไม่ให้ศีลใคร ใช่ไหมทุกวันหลวงพ่อให้ไหม ไม่ให้ใช่ไหมหนูจำแม่นไหมหลวงพ่อว่า หนูจำแม่นนะ หลวงพ่อจะไม่ให้ศีลใครหลวงพ่อให้หนูไปเอากับหลวงพ่อพาแล้วเป็นครั้งแรกที่หนูถืออุกฤษเหมือนกันหลวงพ่อให้ถือแล้วหนูก็ถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อหนูพูดมากงี้หนูจะถือได้เหรอหนูเป็นคนพูดมากหลวงพ่อบอกต้องถือถ้าจะให้หลวงพ่อเป็นครูบาอาจารย์ต้องถือ หนูฝากหลวงพ่อเป็นครูบาอาจารย์ใช่ไหม แล้วหลวงพ่อก็บอกว่ากลับมาหลวงพ่อว่าอ้าวไปอยู่กุฏิแต่ก่อนไปอยู่กุฏิถามปัญหาก่อน ปัญหาก็คือ ถ้านั่งแท็กซี่มาแล้วเกิดแท็กซี่ข่มขืน จะทำยังไง ไอ้รวยตอบว่า โอ้โหเป็นหนูนะ หนูสู้สุดฤทธิ์เลยฆ่ามันให้ตายไปข้างหนึ่ง ถ้ามันไม่ตายก็ตามมันทุกภพทุกชาติไปเลย พี่สุก็สู้สุดฤทธิ์ถ้าสู้ไม่ได้ก็ยอมตายนะ แล้วก็ใครอะพี่พาก็ยอมตาย แล้วก็ พี่พาด้วยนะพี่พาผัวตายใหม่ๆอ่ะ แล้วหลวงพ่อแล้วก็มีหนู หนูก็บอกว่า ก็ยอมให้มันข่มขืนหลวงพ่อจำคำตอบหนูได้ไหม แต่ว่าก่อนที่จะข่มขืนก็บอกมันว่า ข่มขืนแล้วให้ฆ่าเนี่ย ของหนูบอกว่าให้ฆ่าเนี่ยเพราะว่าการข่มขืนก็เหมือนตายไปแล้ว แต่จะไม่เอากรรมต่อกันไม่เป็นไร ยอมตายหลวงพ่อก็เลยแยกหนูไปอยู่คนเดียว แล้วให้ไอ้หลวยกับพี่สุอยู่ด้วยกัน ให้พี่พาอยู่ข้างนอกไม่ต้องพูดไม่ต้อง ปิดวาจาแต่พี่พาคอยส่งข้าวส่งน้ำ แต่ไอ้หลวยกับพี่สุ ปิดวาจาแต่ออกมาสวดมนต์ได้ แต่หนูห้ามออกมาสวดมนต์เลย ของหนูหนูก็เลยบอกว่าหนูทำผิดอะไรเนาะหนูตอบผิดอะไรเนาะหลวงพ่อให้หนู อยู่คนเดียว ซึ่งหนู หลายปีหลวงพ่อไม่ยอมตอบหนูเลย หนูก็คิดตลอดว่าหลวงพ่อหนูทำผิดอะไร แล้วหลวงพ่อก็เข้าไปหาหนูกับหลวงพ่อพาแล้วหลวงพ่อก็ไปสวดอะไรบางอย่างให้หนู แล้วหนูก็อยู่อย่างนั้นมานะน่าจะประมาณ7 วันนะครั้งแรกนะ แล้วหนูพยายามถามหลวงพ่อมาตลอดจน ในที่สุด หลายปีแล้วหลวงพ่อเป็น10 ปีแล้วหลวงพ่อค่อยตอบหนู ว่าเพราะอะไรหลวงพ่อถึงให้หนูมาอยู่คนเดียว หลวงพ่อค่อยตอบหนูนะ หลวงพ่อตอบหนูว่า พ่อหนู สละ ใช่ไหมหลวงพ่อตอบหนูว่า หนูสละอะไร ที่หลวงพ่อบอกอ่ะมันคืออะไรนะหลวงพ่อ ที่ว่ารู้จักสละกล้าสละ
อืม
ตัวเองอะไร
อืม
นั่นแหละ หนูก็เลยเข้าใจแล้วก็ที่หลวงพ่อไปสวดก็คือฝากฝัง อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทำให้หนู คือจริงๆมันมีฝังอยู่ในใจหนูอยู่แล้วว่าถ้าหนูใส่ชุดขาวอ่ะหนูจะมั่นใจ
อืมอืม
ว่า ไม่รู้อ่ะมันเกิดขึ้นในจิตหนูมาตลอดว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะอยู่ข้างเราตลอดไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันทำให้เรายึดมั่น
ใช่
ถือมั่น
นั่นแหละ
มาอย่างนี้ค่ะหลวงพ่อ
ไอ้สิ่งนี้เรายึดมั่นถือมั่นทำอะไรก็ได้รักษาทำอะไรก็ได้
ค่ะ
มันพิเศษกับสิ่งออกซึ่งของภายนอกเยอะแยะ
ใช่
พุทธพระธรรมพระสงฆ์แค่นึกถึงเลยถ้าเรามั่นคงอย่างเดียวนะสิ่งอะไรก็ทำเราไม่ได้
ค่ะ
เรายังช่วยคนอื่นได้ไงแต่เรามั่นใจอย่างเดียวนะ
มันเป็นมาตั้งแต่เด็กค่ะหลวงพ่อเพราะว่าทำให้หนูอบายมุขต่างๆหนูไม่เอาเลย
นั่น อืม อืม
หวยหนูก็ไม่เคยเล่น
อืม
หนูจะเป็นอย่างนั้นมาตลอดไอ้การพนันหนูก็ไม่เคยเล่น
เหมือนกันไม่เคยเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่เคยเล่น
มันจะเป็นอย่างนั้นทีนี้การเห็นมันก็จะเห็นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วของหนู
อืม
มันเหมือนเห็นข้างนอกอยู่ตลอดนั่นแหละค่ะ
มันมีนะ
ค่ะ
มันมีบุญเก่า คนเรามีบุญเก่าก็เห็น
ค่ะ ทีนี้พอมาฝึกหลวงพ่อฝึกให้อย่างเงี้ยกับหลวงปู่เพ็งเนี่ยพอหลวงพ่อมาฝึกให้นี่การเห็นข้างในเหมือนที่เห็นเมื่อกี้ หนูถึงมาถามหลวงพ่อเรื่อยๆกลัวครูบาอาจารย์จะไม่ตอบไม่บอกเนี่ย มันเหมือนบ้าน่ะ
อืม
อย่างเงี้ยแหละพอพูดแล้วมัน ถ้าคนที่มีอาการเขาถึงจะเชื่อใช่ไหม
อ่า
เหมือนที่เราเห็นหมอปลาหรืออะไรเงี้ยแต่ของเรามันไม่มีอาการน่ะหลวงพ่อ
อืมอืม
มันเห็นปุ๊บมันก็รู้เลยมันก็บอกเขาเลยอย่างเงี้
อืม
ยค่ะ ที่แรกหนูไม่มั่นใจอย่างแม่แดงร้องไห้บอกมันเป็นอะไรเนี่ยมันอยากร้องไห้อย่างไรหนูก็มองไปแล้วครั้งหนึ่งหนูก็เฉย
อืม
หนูไม่ทัก ก็พูดไปแม่แดงบอกโอ๊ยมันเป็นอะไรอีกเนี่ยหนูก็เฉยค่ะ
อืม
หนูไม่ทัก หนูพูดไปเรื่อยๆจนหนูมองอีกครั้งหนึ่งเนี่ยหนูมองอีก มันก็ขึ้นในสมองอย่างเงี้ยค่ะ ว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยแต่
อืมสัมผัสจิตมันสัมผัสปุ๊บมันสัมผัสพอดี
ถามว่าหนูเห็นเป็นรูปร่างไหมไม่นะหลวงพ่อ
อืม
ไม่เห็นรูปร่างเขานะ แต่รู้ว่าคืออะไร
รู้ได้จิตรู้ได้จิตรู้ได้จิตเห็นในจิตอย่างเงี้ยรู้ให้จิตเห็นจิตรู้ในจิต
อ๋อ แล้วทำไงเราอยากเห็นน่ะหลวงพ่อเห็นเป็นรูปเป็นร่างนี่เราจะทำไง
นะ <laughs> ก็ไม่เห็นมันเลย
มันเป็นบางครั้งค่ะบางครั้งมันจะเห็นหมดเลยทั้งเห็นรูปร่างทั้งรู้
อืม อืม
แต่นี่มันไม่เห็นเป็นรูปร่างเลยมันรู้
อืม
ด้วยว่าเขาเจ็บหาง
อืม
แล้วเห็นเฉพาะแผลเขาเมื่อกี้เห็นเฉพาะแผล
อืม
แต่ไม่เห็นหน้าตา
อืม
อย่างเงี้ยค่ะหลวงพ่อ ค่ะหนูจะเป็นอย่างนี้
อืม
เราต้องฝึกให้มากไหมว่าเราต้องเห็นเขาเนี่ย
ต้องหรอกเอาแค่นี้นั่นเดี๋ยวจะรู้เองเดี๋ยวมันเห็นเองรู้เอง
อ๋อ
บางอย่างไอ้สิ่งบางสิ่งบางอย่างเขาก็ไม่อยากแสดงให้เราเห็น บางสิ่งบางอย่างก็ให้เราเห็น มันก็เห็นแค่จิตเห็นแค่บางส่วนบางส่วนของเขา
อ๋อ
บางสิ่งบางอย่างเป็นงั้นบางสิ่งบางอย่างเขาแสดงให้เราเห็นหมดเลยอ้าวก็นั่นก็เตือนชัดเลยนี่เราก็เห็นเลย
อ๋อ เราแสดงว่าเขาก็เหนือกว่าเราอยู่สิทั้งนั้นอ่ะ
ไม่เนื้อก็เราให้เราเห็นเลย ก็ให้เขาปรากฏให้เราเห็น ไอ้พวกนี้เขาก็แล้วแต่เราจะเข้าให้แล้วแต่เขาจะตั้งใจของเขาก็จะเห็นเราให้เห็นไม่เห็นมันเรื่องของเขา แต่นี้เราไม่จะไปสร้างความอยากให้ถ้าเราไปคิดไปยาวไปเห็นไปอีกมันก็ไปได้แต่เราก็เอามันแค่นั้น
อ๋อเพียงแต่เราไม่ได้กำหนดไปแค่นั้นเองเออใช่หนูไม่ได้กำหนดอะไร
มันกำหนดไป เรารู้แค่นั้นก็มันก็อยู่แค่นั้นถ้าเรากำหนดอยากให้มันรู้ก็ไป
อ๋ออ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้ากำหนดให้รู้อยาก เราไม่เอาเฉพาะนะจะรู้แค่นั้นเราก็รู้แค่นั้นก็แตกแค่นั้นก็แตกแค่นั้น
อ๋ออ๋อใช่ใช่คือเมื่อกี้
ถ้าเราจะรู้ต่อก็กำหนดมันก็ไป
อ๋อค่ะค่ะ
มันเป็นที่จิตเรา
อ๋อใช่เมื่อกี้มันไม่รู้สึกว่าอยากจะดูอะไรมันเฉยไปเลย
ไม่อยากดูเมื่อมันก็กำหนดแค่นั้นมันก็แตกแค่นั้น
อ่าใช่ใช่
ถ้าเรากำหนดไปมันก็ต้องเห็นไปต่อไป
เออใช่ค่ะหลวงพ่อเพราะเมื่อกี้ไม่คิดอยากจะดูก็คือเฉยๆไปเลยก็ตัดเออจริงจริงจริง
ก็นั่น ก็ รู้แค่นั้นก็เราก็ตัดแค่นั้น
จริงๆค่ะใช่ใช่ใช่
ต้องสังเกตจิตโอ้นี่เราจิตปุ๊บเห็นมันก็ตัดแค่ตรงนี้เอารู้แค่ตรงนี้พอแล้วเรา
อ่าใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปจะไปจุดดูตรงนู้นอีก
อ๋อสาธุสาธุสาธุใช่ใช่ค่ะหลวงพ่อคือจิตมัน
เราอยากถ้าเรารู้ไปต่อไปเราก็กำหนดจิตออกไปมันก็เห็นชัดเลยอีกมันก็เห็นหมดนั่นแหละ
จริงจริงจริงเมื่อกี้จิตมันเฉยๆมันไม่อยากมันไม่กระตือรือร้นอะไรมันก็จบอยู่ตรงนั้นมันก็จบเลย
ก็จบแค่ตรงนั้นก็จบแค่นั้น
อ๋อเออจริงจริงจริงหลวงพ่อ อ๋อ เอาหลวงพ่อขาแล้วอีกอันหนึ่งเวลา เวลาที่เรานิมิตด้วยตาเปล่าอย่างเงี้ยค่ะที่หนูพูดเนี่ยค่ะ เหมือนเรารู้อยู่โดยที่เราติดต่อเราไม่ได้ผ่านร่างใครอย่างเงี้ย แต่เหมือนเรารู้ว่าเราคุยกับเขานี่มันคืออะไรหลวงพ่อ
อันนั้นมันรู้ด้วยจิตกันนะ
เหรอ
รู้ด้วยจิตไง สัมผัสด้วยจิตรู้ด้วยจิต
อ๋อไม่ใช่บ้าใช่ไหม
ไม่ว่าคือรู้ด้วยจิตเห็นด้วยจิตว่าคนนั้นคนนั้นก็เป็นอารมณ์มันก็สืบกันด้วยจิตรู้ด้วยจิต
อ๋อ
สัมผัสด้วยจิตไง
อ๋อเหมือนตอนเนี้ยหนูรู้ว่า
เหมือนพระท่านแดงธรรมแล้วก็แดงธรรมเทวดาท่านแดงธรรมก็แดงด้วยจิตไม่ได้แดงด้วยตัวโต
อ๋อ
ด้วยจิตอันนี้ก็รู้ด้วยจิตว่าจิตคนนั้นคนนั้นก็รู้ด้วยจิตท่าน จิตมันเป็นนั่นเลยเขาก็รู้
โหหนูคิดตั้งนานเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย คือเนี่ยตัวเนี้ยเหมือนหนูอ่ะเหมือนคุยกับท่านเวสสุวรรณอ่ะ และหนูอ่ะ แล้วหนูบอกกูว่าหรือเปล่าเนี่ย เหมือนรู้ความคิดเขาเหมือนเขากับเราคุยกันน่ะ หลวงพ่อ
รู้ด้วยจิตอันนี้มันก็เรียกว่ารู้ด้วยจิต
อ๋อ
สัมผัสด้วยจิตรู้ด้วยจิตคุยด้วยจิต
แล้วหนูก็บอกตัวเองว่าไม่ไม่ไม่ อะไรวะเหมือนโต้ตอบกันหนูคือ คือเหมือนเขาอ่ะจะให้หนูอ่ะ ไปบอกนะรอน ให้เขาเข้าผ่านร่างคุยกันเหมือนทุกครั้งเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วหนูก็ตอบไม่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  ไม่ทำไม่เอาไม่เอาแล้วไม่ต้องทำอีกแล้วจนกว่าจะเกิดเหตุการณ์เหมือนที่ท่านพูดมาเดี๋ยวให้เราดูก่อนว่ามันเกิดเหตุการณ์จริงไหม
อืม
แล้วมันคุยในเนี้ย
อืม
หนูอ่ะ แบบท่านสั่งให้ไปวัดข้าก็ไปแล้ว
อืม
หนูพูดคนเดียวในนี้นะ
อืม
ไปแล้วอะไรแล้วเดี๋ยวไม่รอดูก่อนแต่ทางนู้นบอกไปที่เดี๋ยวจะคุยด้วย
อืม
ก็ไปวัดมาแล้วก็คุยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดมาอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็บอกไม่ไม่ไม่รอดูก่อน เนี่ยหนูว่ากูเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
อืม
นะหลวงพ่อหนูว่า
อืม
แล้วก็เวลาไปนอนกลางคืนเนี่ยอยู่บ้านหลังนู้นนะ พี่เพียวนอนข้างนอกหนูเข้าไปข้างในหนูก็จะพูดกับพี่เพียวว่า เนี่ยเสียงคนคุยกันเยอะเลย
อืม
อยู่ข้างนอกนี่มันเงียบนะแต่พอหนูเข้าไปในห้องเนี่ยเสียงนี่ ชัดไปหมดเลย
อืม
หนูอะได้ยินแล้วหนูก็จะพูดว่าเบาๆหน่อยจะนอน
อืม
แล้วหนูก็ตัดเลยแล้วก็เงียบ เนี่ย
คือได้ยินเสียงเราก็ต้องตัดเลยคือว่าเสียงอะไรก็อ้าวไม่เอาเราปล่อยเลยจะเป็นอะไรเสียงอะไรเราตัดเลยเราตัดอยู่
ใช่
น้องอยู่ตัวเรามันพอถึงมันก็ดับหมดเลย
นั่นแหละค่ะหลวงพ่อ
มันก็ตัดเลยต้องตัดได้ถ้าไม่ตัดได้รำคาญนั่นตายเลย
หนูทำอย่างนั้น เมื่อก่อน ตัดไม่ได้
ถ้าตัดไม่ได้เรากูหงิดตายรำคาญตายมันก็เสียงเกิดเสียงกันเราต้องตัด
ใช่ค่ะ
ต้องหัดตัดไงแต่พอเกิดเราก็ตัดแต่ปล่อยวางปล่อยวางจิตมันน้อมอยู่ที่ตัวเองวางตัวเองปล่อยเสียงพวกนั้นก็ดับหมดเลย
ค่ะ
นี่เราก็อยู่สบายสบาย
หลวงพ่อ
ทรายหยาบมาก็ไม่ได้ทรายละเอียด
อ้าว
แล้วก็ลงทับทรายละเอียดไปแล้ว
เออเป็นอย่างนั้น
แล้วนี่เขาจะเอาทรายละเอียดมาอีกคันหนึ่ง
เอา